คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมบ้านด้านหลังของผมนี้นะครับซึ่งที่นี่อยู่ในเขตของตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและที่สำคัญครับใกล้ทั้งตลาดใกล้ทั้งโรงพยาบาลนะครับไปถึงเนี่ยประมาณราวๆเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับที่ดินผืนที่คุณเห็นนี้นะครับนี่คือที่ดินโฉนดนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จอครับไม่ต้องกังวลว่าถ้าเกิดว่าถือครองไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวอยู่ดีจะมีใครมาเวนคืนหรือเปล่านะครับสบายใจได้หายห่วงเลยนะครับแล้วก็ที่นี่ครับด้วยความที่ผมชอบมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเนินเขาครับลักษณะที่ดินอ่ะจะค่อยเนินสลาสโลปไปอย่างนี้นะครับแล้วข้างบนนู้นนะครับก็จะเห็นมีวิวเขานะครับจนมีคนชอบเริ่มเข้ามาปลูกสร้างบ้านเนี่ยหลายหลังคาเรือนเลยที่คุณเห็นนะครับซึ่งเนี่ยครับจะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับที่เขามาสร้างบ้านอยู่อาศัยแล้วก็รวมไปถึงนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศไปในตัวด้วยนะครับคนกรุงเทพคนสมุทรปราการนะครับคนสมุทรสงครามสมุทรสาครคนนนทบุรีมีทั้งหนีน้ำท่วมแล้วก็มีทั้งที่อยากจะได้บ้านอีกหลังนึงนะครับหรือใครอยากจะให้เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าที่เนี่ยมันใกล้กับตลาดแล้วก็สะดวกมากๆที่ดินผืนนี้นะครับที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยพื้นที่นะครับสามร้อยยี่สิบห้าตารางวาผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าพื้นที่มันกว้างมากพอข้างหน้าเนี่ยคุณเห็นไหมครับอ่าจากเสาไฟฟ้าต้นนั้นนะครับมาจนถึงแนวรั้วลวดหนามตรงด้านเนี่ยครับหน้ากว้างประมาณยี่สิบสองเมตรนะครับผมติดกับถนนคอนกรีตเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดเราปลูกสร้างบ้านนะครับแปลงเนี่ยเราลองดูครับว่าหน้ากว้างยี่สิบสองเมตรเวลาที่เราปลูกสร้างบ้านหลังเนี่ยหลังใหญ่ๆซึ่งบ้านหลังเนี่ยมันมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ราวประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับด้านข้างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เหลือจากแนวริมรั้วที่ถัดออกมาเนี่ยไม่น้อยกว่าสี่เมตรนะครับซึ่งดีมากๆส่วนด้านข้างทางด้านนู้นนะครับเขาจะมีพื้นที่ที่ห่างจากแนวรั้วเนี่ยไม่น้อยกว่าหกเมตรถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับส่วนบ้านหลังเนี่ยพี่เจ้าของเขาตั้งใจปลูกสร้างมากๆเลยนะครับด้วยรูปทรงคุณเห็นไหมครับบ้านมันจะออกแนวสไตล์คล้ายๆแบบทรงโมเดิร์นหน่อยๆนะครับเป็นหน้าจั่วโมเดิร์นที่ผสมกับความเป็นยุโรปนะครับผมซึ่งตัววัสดุต่างๆที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาเลือกมาเป็นอย่างดีเลยนะครับข้างบนหลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับแล้วก็ใต้เพดานใต้ฝ้าเนี่ยเขามีแผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนเอาไว้อีกนะครับผมแล้วก็ตัวโครงสร้างครับลองดูครับงานเนียบๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งเป็นอิฐมวลเบานะครับเวลาที่เราเข้าไปในบ้านเนี่ยบ้านมันจะเย็นมากๆเลยเนี่ยอยากให้ดูครับว่าฝีมือการฉาบของช่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียบเอาเรื่องอยู่นะครับผมอ่าแล้วก็ ตัวพื้นฐานรอบบ้านเนี่ยตรงเนี้ยเขาถมขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็เทพื้นรอบบ้านแต่ว่าพื้นมันจะคนละชิ้นกับตัวบ้านเพราะฉะนั้นในวันข้างหน้าครับโอกาสในการเกิดปัญหาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากตัวบ้านจะไม่ทรุดเพราะบ้านเนี่ยมันตอกเสาเข็มอยู่อ่าทุกต้นเนี่ยมีเสาเข็มหมดเลยนะแล้วก็ตรงด้านเนี่ยคือมันเป็นร้านที่เขาเทออกมาใช่ไหมใช่ไหมครับตอนเย็นเนี่ยเราสามารถมานั่งเล่นหน้าบ้านได้อะไรได้นะครับผมนั่งกินกาแฟหรือว่าจะมาแบบตอนช่วงเช้านั่งดิ้งนั่งอะไรเงี้ยได้เลยแล้วก็ตรงพื้นที่ตรงโซนทางเข้าบ้านเนี่ยเขาจะมีพื้นที่บันไดเล็กๆที่ก้าวขึ้นไปเดี๋ยวตามผมขึ้นมานะครับผมมา มาดูกันครับว่าบ้านพื้นที่หนึ่งร้อยตารางเมตรเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาข้างในเนี่ยผมขออนุญาตทำให้ดูในเรื่องของระบบบ้านหลังนี้อ่ะเนี่ยประตูมันก็จะเลื่อนได้แบบนี้เขาจะมีเป็นมุ้งลวดนะครับให้แล้วก็กระจกเนี่ยเขาจะเล่นกระจกเป็นสีแบบออกแนวสีดำนิดนึงนะครับเพื่อตัดกับสีขาวตัวโทนบ้านผ้าม่านเนี่ยมีให้แล้วนะครับผมในห้องนี้ ในบ้านหลังเนี่ยมันจะมีทั้งหมดนะครับเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในตัวส่วนที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นโซนของ living room นะครับเนี่ยครับเราสามารถที่จะจัดโต๊ะแบบนี้หรือว่าจะเอาโซฟาเนี่ยมาตั้งก็ได้ทีวีก็อยู่อีกฟากหนึ่งได้นะครับผมด้านข้างเนี่ยเขาทำประตูไว้หน้าต่างผู้ผิดทำหน้าต่างไว้ซึ่งหน้าต่างเนี่ยสามารถมองไปข้างบ้านข้างบ้านเรายังมีพื้นที่เหลือแล้วก็ดูครับจากมุมเนี่ยเราสามารถเห็นวิวเขาได้ด้วยแล้วก็เห็นเพื่อนบ้านด้วยถือว่าวิวดีนะวิวดีนะที่ดินโฉนดในสวนผึ้งหายากด้วยนะครับลองลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันก่อนเลยนะครับห้องแรกจะเป็นห้องนอนนะครับขนาดอยู่ราวประมาณสิบหกตารางเมตรผมชอบนะห้องเนี่ยมันมีความแอบเก๋อยู่นะครับเนี่ยหน้าบ้านเราก็มองเห็นสวนหน้าบ้านถ้าเกิดว่าคุณมาจัดดีๆนะครับจะเป็นสนามหินสนามหญ้าหรือว่าอยากจะปลูกเป็นต้นไม้ต้นสวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนด้านข้างบ้านเนี่ยอ่ะใครคิดว่ากลัวขโมยขโจรนะครับไม่มีเพื่อนบ้านกลัวเปลี่ยวอ่าเราให้ดูแบบนี้เลยมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วแถมเพื่อนบ้านเขาทำพื้นที่ด้านบนด้วยอะไรด้วยสวยแถวนี้เพื่อนบ้านดีนะครับบ้านหลังเนี่ยพอผมเดินเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะเย็นด้วยความที่ว่ามันเป็นอิฐมวลเบานะครับอันนี้คือห้องนอนแรกส่วนห้องนอนที่สองเนี่ยครับจะเป็นห้องนอนขนาดอยู่ราวประมาณสิบสองตารางเมตรนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเจ้าของเขาก็มาอาศัยนอนพักอยู่ที่นี่อยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนถัดมาถัดมาจากตัว living room นะครับก็จะเป็นห้องเก็บของครับซึ่งห้องเก็บของครับก็จะมีพื้นที่อยู่ราวประมาณสองคูณสองตารางเมตรเอ่อสองคูณสองเมตรนะครับซึ่งห้องเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับการใส่เสื้อผ้าจะได้ไม่ต้องมีตู้เสื้อผ้าในบ้านนะครับเป็นแนวคิดที่ดีมากแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำมา ห้องน้ำเนี่ยจะทำออกมาค่อนข้างที่จะแอบกว้างนะครับผมชอบเขาแยกโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้นะครับแยก step กันแล้วตัวพื้นผนังเนี่ยด้วยความที่ว่าพี่เขาเป็นคนเล่นสีออกโทนแบบเทาๆนิดนึงมันก็เลยทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันดูหรูหรามาออกมาด้วยนะครับตรงนี้เขาก็จะมีตรงที่แยกระหว่างฝาผนังกันนะครับห้องน้ำเนี่ยเขาแอบให้มาค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับผมว่าราวๆประมาณหกตารางเมตรเลยทีเดียว และส่วนสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับก็คือในส่วนของพื้นที่ส่วนครัวและซักล้างนะครับซึ่งตรงเนี้ยมีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้านะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครัวที่มีพวกซิงค์เคาน์เตอร์ปูนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดมาตรงด้านหลังบ้านได้เชิญครับมาออกมาด้านหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะมีสเต็ปบันไดนะครับที่ก้าวมาเพื่อที่จะเดินตามชานบ้านอะไรได้หมดเลยนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยตารางเมตรใช่ไหมครับบนพื้นที่โฉนดสามร้อยยี่สิบห้าตารางวานะครับอุปกรณ์วัสดุในการสร้างบ้านดีนะครับมีการตอกเสาเข็มนะครับผนังมวลเบาหลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่ถือว่าดีมากๆมีวิวให้ได้เห็นนะครับแถมที่นี่นะครับยังใกล้กับอ่างเก็บน้ำชัดป่าหวายคุณเดินลงไปเนี่ยประมาณราวๆสามร้อยเมตรนะครับก็ถึงบริเวณกับริมอ่างเก็บน้ำชัดป่าหวายแล้วนะครับซึ่งคุณจะไปเดินเล่นนะครับหรือว่าจะไป วิ่งเล่นนะครับไปปั่นจักรยานรอบๆอ่างเก็บน้ำชัดป่าหวายก็ได้นะครับแล้วก็จะไปตลาดเนี่ยสามารถที่จะปั่นจักรยานไปได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีรถยนต์เนี่ยประมาณสิบนาทีอ่ะเนี่ยครับบริเวณด้านหลังตรงนั้นเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่ยังสามารถที่จะเอ่อมานั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรได้เพราะว่าตัวหลังคามันคุมมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็โซนด้านข้างบ้านทางด้านฝั่งนี้นะครับด้วยความที่รูปแบบของตัวบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก๋นะครับคือพี่เขาก็จะทำเหมือนว่าเป็นตัวยื่นออกมานิดนึงนะครับผมกันฝนสาดอะไรนิดนึงก็ราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาทนะครับโดยที่ราคาเนี่ยพร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับสามารถที่จะลองนัดเข้ามาชมกันได้นะครับแต่ผมรบกวนขอให้แจ้งนัดล่วงหน้านะครับอย่างน้อยเลยนะครับหนึ่งวันนะครับเพื่อที่ว่าพี่เจ้าของเนี่ยเขาจะได้มาเปิดบ้านให้ได้ชมกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวมีเบอร์ทีมงานขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับจะติดต่อคุณขวัญหรือว่าคุณเจหรือว่าผมณัฐชนนทำเลดีก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับบ๊ายบาย